หนึ่งในโครงการที่นายกนำใส่กระเป๋านำไป present ในเวทีการประชุมเอเปกที่สหรัฐเพื่อดึงดูดนักลงทุนก็คือโครงการแลนด์บริดจ์นะครับ อันนี้เป็นเมกะโปรเจกต์เป็นโครงการใหญ่ที่เราหวังว่าจะดึงเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในไทยได้ เรื่องนี้ยังมองไป2มุมครับ ในด้านดีเนี่ยหลายคนก็มองว่าจะเป็นการเพิ่มการจ้างงาน แต่ในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วย ก็เห็นว่าอาจจะไม่คุ้มเรื่องของการขนส่ง โครงการเมกะโปรเจกต์ที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงนี้ก็คือโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองครับ รัฐบาลจะใช้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมด้านการขนส่งนะครับ เชื่อว่าจะยกระดับเศรษฐกิจไทยให้เติบโตเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค ในงานสัมมนารับฟังความคิดเห็นที่จัดโดยมหาวิทยาลัยรังสิตเชิญผู้เชี่ยวชาญของโครงการมาให้ข้อมูลครับ โดยผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมระบบการขนส่งและจราจรในภูมิภาคจากสนข.ย้ำครับว่าหากโครงการแลนด์บริดจ์สำเร็จจะเป็นจุดเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าแห่งใหม่นะครับที่จะช่วยลดระยะเวลาได้ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างศึกษารับฟังเสียงจากประชาชน เพื่อจัดทำแผนด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EHIA แล้วก็เตรียมเดินหน้ารถโชว์เชิญชวนต่างชาติเข้ามาลงทุนครับ
การสนข.ก็จะลงไปเปิดเวทีที่เรียกว่าโฟกัสกลุ่มนะครับเพื่อให้ข้อมูลนะครับในภาพรวมทั้งหมดนะครับของประชาชนนะครับที่อยู่ตลอดแนวเส้นทางนะครับไล่ตั้งแต่ท่าเรือนะครับแล้วก็ตามแนวเส้นทางต่างๆนะครับที่เชื่อมระหว่างชุมพรและระนองนะครับจนไปถึงท่าเรือฝั่งระนองนะครับเพื่อให้ข้อมูลกับประชาชนนะครับผู้ได้ผลกระทบในพื้นที่เนี่ยจะได้ตัดสินใจนะครับในเรื่องของ ข้อกังวลต่างๆนะครับแล้วก็ได้เห็นนะครับในเรื่องของข้อมูลหลักฐานต่างๆนะครับของตัวโครงการ Land Bridge ว่า Land Bridge เนี่ยเราคิดยังไงนะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับประชาชนในพื้นที่นะครับที่จะได้แสดงความคิดเห็นนะครับแล้วก็เรื่องของข้อห่วงกังวลต่างๆเพื่อที่ภาครัฐเราเนี่ยจะได้เก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับไปพัฒนาโครงการต่อไปนะครับ
ตัวแทนนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมงานก็มองว่าแลนด์บริดจ์นั้นจะส่งผลดีต่อการจ้างงานในอนาคตนะคะ ไม่ได้มีความกังวลว่าไทยจะเสียประโยชน์ที่ต่างชาติมาร่วมลงทุนค่ะ
เรารู้สึกว่าศักยภาพของเรามันก็จะเติบโตมากขึ้นในอนาคตไปเรื่อยๆตามสังคมตามเศรษฐกิจของโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะฉะนั้นเรา คือแล้วอีกอย่างในตอนนี้ภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรที่สากลมากๆและ simple มากๆใช่หนูรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้คือมีศักยภาพมากพอที่จะไม่รู้สึกเสียผลประโยชน์ไม่ว่าเขาจะเป็นชาติใดๆก็ตามเข้ามากับการเราอาจจะได้ผลประโยชน์ด้วยซะอีกเพราะว่าเราเป็นคนไทยก็จริงเราเป็น native เราเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรประเทศแม่ ก็จริงแต่เรายังแบบเหมือนเปิดรับให้คนต่างชาติอะไรเงี้ยเข้ามาลงทุนในบ้านเราซึ่งเศรษฐกิจอ่ะมันก็จะยิ่งโตพอมันเป็นเงินต่างชาติมันค่าสกุลเงินมันแข็งกว่ามันก็จะยิ่งเดินสะพัดเข้าไปอีกใช่ค่ะ
ทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยก็เห็นตรงกับข้อมูลการศึกษาของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.รวมไปถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะว่าแลนด์บริดจ์นั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดทั้งจุดคุ้มทุนปริมาณการส่งออกผลกระทบสิ่งแวดล้อมและข้อกฎหมายที่ยังไม่เอื้ออำนวยโดยเฉพาะข้อกฎหมายสินค้าถ่ายลำของท่าเรือต่างๆที่ปัจจุบันยังไม่ได้ปลดล็อกค่ะ
ตรงนี้แก้ยังไงแล้วจะแก้อย่างไรเสร็จเมื่อไหร่ ตรงเนี้ยมันมีคำตอบให้มันอยู่เพราะฉะนั้น ก็ สำหรับเรื่องของตัว logistic cost เรื่องของแน่นอน เราก็คงต้องดูให้รอบคอบนะครับว่า ในเรื่องของ cost เป็นยังไงถ้าสมมุติมันลงมาท่านึงลากมาแล้วมันก็ลงไปอีกท่านึงมันคง ต้องคิดเรื่องของ เขาเรียกว่าการยก จัดเก็บ เคลื่อนย้าย แล้วก็ถ่ายลำลงไปในเรือเนี่ยมันมีกิจกรรมเยอะมากเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูว่า เรื่องของทางด้านความคุ้มค่าทางการเงินเป็นอย่างไรเรื่องของเนี่ยต้นทุนนะ
ความคืบหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ กระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอรายละเอียดต่อนายกนะครับเพื่อลงนามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการโรดโชว์นักลงทุนต่างชาติขณะที่สนข.จะมีแผนไปโรดโชว์ต่างประเทศครับทั้งในยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางเพื่ออนุมัติการดำเนินการก่อสร้างและจะเริ่มเปิดประมูลพร้อมกันทั้งโครงการภายในต้นปี 2568 ครับ